สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ค่ะ ปลุกเด็กไปโรงเรียน กลางคืนไม่หลับไม่นอน
เขาเอ็นดูแฮร์รี่พอตเตอร์
<laughs> ไลอัน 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 ตื่นลูก ไปโรงเรียนครับ ส่งเด็กไปโรงเรียนครับ เอ้ส่งเด็กไปโรงเรียน เจอกันอีกทีเดือนหน้านะครับป๊าป๊ากับมามีจะไปทำงาน ไปโรงเรียน
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับป้าป๊าก่อน
สวัสดีครับ
ครับครับ
1 อาทิตย์พอดีทุกคนวันนั้นมาวันแรกก็มารับก็ใส่ชุดนี้พละ1 อาทิตย์พอดีอยู่กับลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับน้องแพรว
อยู่ศาลเจ้าพ่อพญาแลค่ะ วันนี้จะมากราบไหว้มาขอพรพ่อ
เขาว่ามาถึงชัยภูมิต้องมากราบไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ทุกคน ผมก็ไม่เคยมาอ่ะสงสัยว่ามีคนแก้บนแน่เลยเนาะหรือเขาฝึกกันนะเราก็ซื้อดอกไม้เทียน เสี่ยงเซียมซีได้เบอร์ 22 ทุกคน ถ้าเกิดมาก่อนหวยออกก็คงจะถูกครับ
ได้อะไร
ได้อะไร
ได้สี่
เนาะน้องแพรได้เลข4ตัวได้22ทุกคน
ได้422
<laughs> ถ้าเกิดมาก่อนนี้ก็คงจะถูกหวยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวไปอ่านกันนะ
ครับผม
ที่รักถ่ายไอ้
ผ่านมาชัยภูมิต้องมากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ทุกคน
เพราะนะที่รักเนาะ
งงมาก422ทุกคน นี่ฮะ เต่าเจ้าพ่อพญาแล ทุกคน บรรยากาศโดยรอบ มีประวัติบอกนะทุกคน บรรยากาศกราบไหว้ขอพร นี่ฮะแวะกราบเท้าแม่ย่าโมที่โคราชครับ ตั้งใจมากราบเท้าแม่ย่าโม แพลวเหนื่อยไหมนั่งรถมา เหนื่อยไหม
ไม่ไปกินเหรอ
ครับ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเหรอเขาเนี่ยจะหลับ แวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ ชลบุรีที่พนัสนิคม เพลียมากครับวันนี้ กินอะไรคะ แคบหมู ก็เก็บบรรยากาศตามทางมาเรื่อยๆได้นิดๆหน่อยๆทุกคน อัปเดตการเดินทางของเรา เราจะอยู่พัทยา10 กว่าวันครับ แล้วกลับไปลุยขายของ
จ้าเอ๋
ใครโทรมาไหนดูหน่อย ไลอัน ไลอันครับ คิดถึงจังเลย จ๊ะเอ๋
ร้องไห้
โอ้ยร้องไห้ทำไมลูก เดี๋ยวป๊าไปหา เดี๋ยวกลับมาลูก เดี๋ยวกลับมา น่า โอ้ <laughs> ป๊าป๊ามาทำงาน นู่นทุกคนดูหน่อย ทำงานนะคะ เดี๋ยวซื้อรถคันใหญ่ๆไปให้เลย <laughs> เออ <laughs> โอเคคุยกับลูกเถอะ <laughs>
จ้าเอ๋
มีเด็กร้องไห้นะ
เราไม่กินจริงๆอ่ะ
กินเลยครับ ไม่กำลังกลับบ้านเหรอ
ใช่ค่ะอยู่บนรถอยู่แหละ
กินเยอะๆนะ ตุนแวะกินที่นี่แล้วทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่ตอนนั้นหิวมากเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู มันเป็นมีแต่น้ำใสครับ ก็เลยไม่ได้มีน้ำตก
ยังไม่มากินกับเขาอ่ะ
ก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้ว ไม่มีน้ำตกเนาะ ไม่มีที่จิ้มกะปิเนาะ โอ้สำลักสำลัก
ไม่เลย มันเขิน แล้วก็คือ <laughs> เขาไม่ใช่แม่เนี่ย แม่กล้าเขาเขินอ่ะ
เช้านี้ครับปลาทูทอดกับพริกป่นน้ำปลา นี่ นี่ นี่ที่ศรีราชาเต้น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 ไป
เอาพริกกินพริกกะปิไหม
อืม ไม่เอาหรอกป้า
แต่ ยังไม่มีผักยังไม่ได้ไปซื้อผัก
กินเนี่ยแหละง่ายๆเดี๋ยว รอป้ากลับมาจากกรุงเทพก่อนเดี๋ยวมาติ้งไข่ตุ๋นเนาะ
อืม
เดี๋ยวหนูมาหา นี่ เฮ้ยปลาทูทอดปลาทูไม่กรองเหรอเนี่ย
อืม เอารถซาเล้งมาขาย
เหรอ
มีปลาทูเค็มปลาทูหอมกุนเชียงปลาเปอร์กะปิมีครบหมด
อืม
เขามาจากแม่กลอง
มีของอร่อยครับตาปลาทู
<laughs>
อืม
ใครก็มาชอบกินตาจกพี่เอียงหาให้ตั้ง500,000 600,000
กิน บื้อ
ก็ทำเขาก็ได้บุญเขาเนาะ
ครับ นี่ฮะกิน ข้าวกับปลาทูครับเช้านี้
<laughs>
เดี๋ยว รอป้ากลับมาจากกรุงเทพก่อนเดี๋ยวจะ ให้ป้าทำไข่ตุ๋นหมู
ไข่แกง ไข่ตุ๋นหมูสับ
ใช่ไข่ตุ๋นหมูสับอร่อย
น้ำพริกกะปิ
ยังไม่เอาพริกเหรอ
แพ้ ไม่เคยกิน
น้ำพริกกะปิใส่กระโปง
น้ำพริกกะปิ
<laughs> ใส่กระโปง
เอ้ยไม่ต้องใส่กระโปรงก็ได้ป้าน้ำพริกกะปิก็พอ
ใส่กระปุกคืออะไรคะ
โอ้ยเจ๊งไม่เข้าใจเหรอ ฮะ เจ๊งไม่เข้าใจเลย น้ำพริกกะปิใส่กระปุก อืม อืม ข้าวกับปลาทูก็อร่อยแล้ว
อืม
เอาป้าเนาะ
อร่อย
ข้าวร้อนๆปลาทูกรอบๆทอดใหม่ๆซื้อเมื่อวานในสองเข่งไงรถมาขาย
อืม อืม
กินไปเยอะๆไอ้น้ำปลาน่ะเดี๋ยวทำใหม่หมดก็ทำใหม่ได้
เดี๋ยวนี้ป้าทำกับข้าวไม่ค่อยไหวแล้ว
อืมไม่มีลูกมือ
ถ้าเกิดมีลูกมือทำไหว
ลงเป็นลูกมือไง แกโทรเมื่อวานลูกเขาไลน์มาให้ดู
อืม
บอกคิดถึงแม่
เหรอ
ใจจะขาดเอ้ยเท่า แล้วก็ว่าจะหาคนไปช่วยแม่นะ คือแทนตัวเขาไงเข้าใจป่ะ
อืม ครับ
ไม่มีใครช่วยแม่ก็ว่าพอแกอยู่แกช่วยหมดนะ
อืม ครับ
ตำน้ำพริกสับหมูตากผ้าแกทำหมดขยกขยะนี่แกหิ้วสองมือนะเอาไปทิ้ง
อืม เดี๋ยวหนูจะซื้อ ไอ้ที่ทำไอ้เครื่องอ่ะเดี๋ยวจะโทรถามป้าตอนจะมา
อืม
อยากกินต้มส้มอ่ะป้าที่ป้าเคยทำให้กินอ่ะ
อืมนี่แกสั่งมาให้ต้มส้มให้แกกิน
เหรอ
อืม
ต้มส้มปลานิลทอดอ่ะนะ
ใช่วันนี้ต้องไปดูปลาแล้ว
อืม อืม อร่อยทุกคน
จะสั่งไม่อยากกินต้มส้มแล้วก็จะทำไปเผื่อนางพยาบาลกันด้วยไง
อืม
จะซื้อปลานิลสองตัวตัวใหญ่
ต้มส้มมันจะหอมขิง
ๆอืม
เราทำเป็นไหม ต้มส้ม
แต่อย่างนี้มันยิ่งมันมีไอ้มะขามมาออกใหม่เลยนะ
อืม
น้ำมันจะไม่ดำ
ไม่เป็นก็ดู YouTube
แล้วสูตรป้า อร่อยทุกคนนะ คลิปนี้ก็รวมตั้งแต่การเดินทางนะครับ พอแล้วครับพอแล้วขอบคุณครับ
กินเยอะ
เออลูกตักเองลูกมีกระจกไปอีกกระปลาทูเยอะไป
พูดถึงเมื่อคืนนะคือหลับเลยป้า
อืม
หมอลงหมอนปุ๊บหลับ
ง่วงนะ
แล้วพี่บอลก็มาประมาณตี 5:30เนาะ
อืม
พี่บอลลงมา
แล้วเขาลงมาขนาดนี้เพราะเขาต้องไปทำงานแต่มืดเลย
อืม
พอรถเขาบริษัทเขามาจอดคอยหน้าหมู่บ้านไง
อืม
ป้าถึงบอก
มาแล้วไกลๆเนาะ
ป้าถึงบอกจะตื่นนั่นเข้าไปนอนในห้องป้าเอาไปถึงบอก
อร่อยไหมแพรว
ๆอ๋อ
อร่อยไหม
อร่อย
น้ำปลาพริกเนี่ยป้าก็ใส่น้ำตาล
แต่จะไหนๆกันจะได้ไม่เค็มเท่าไหร่
อืม
มันตายแจกจกตาป้าแล้ว
จก ชอบกิน น้องโอมก็ชอบนะตอนเด็กอ่ะนางจกนะป้า
เออ จกตาปลากินกัน
อืม
แต่ลุงมึงเขากินหัวปลาทูนะ
อืม
เขาจะหักเหลือเกินอ่ะเขากลัวคนแย่งฮะ
อืม อร่อยหัวปลาทูอ่ะ
ปลาทูคอหักหมดทุกตัวเหลือแต่ตัวมัน กินจะก้มก้มก้มนะ
ลุงเขากินอะไรได้บ้างอ่ะป้าเป็นอาหารปกติหรือไง
อ๋ออาหารปกติอยากนี่ก็เขาอยากกินต้มส้มไงก็จะต้มส้มไปให้เขา
อืมเขาไม่ได้ห้ามอาหารอะไร
ไม่ได้ห้ามแล้วเมื่อวานก็กินราดหน้าหมดชามเลยนะเหลือแต่หมู
อืม
กับผักที่แกเคี้ยวไม่ไหวไง
ครับ เอาแฟนปลอมไม่ได้เอาไปเหรอ
เอาไปแล้ว ก็เคี้ยวไม่ไหวอืม เอาอีกตัวลูกปลาทูอะ
อ๋อค่ะ
เอาแล้ว เอาแล้วอิ่มแล้วตอนเช้ากินได้น้อยนะป้า
อืม ป้าก็เนี่ย9 โมงแล้วบางทีกินเพราะป้ากินกาแฟไปแก้วนึง
8 โมงเช้า อืม โอเคคลิปเดียวไว้สำนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราดูคลิปหน้าคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ